สวัสดีค่ะท่านชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาพารวยตอนนี้น้องจาพารวยได้มาถึงวัด
พูด เป็นแบบนี้
ป่าบรรลุดมเรียบร้อยค่ะตอนนี้กำลังทำพิธีถวาย
เอา ด้านหลังเอาต้นมา
ต้น
ถวายพระพุทธเจ้านะครับ
ตอนนี้พี่น้องชาวบรรลุดมทุกท่าน
อ่ามาเอาตัวแทนมาได้ครับตัวแทนมาก็ได้ได้มาเลย
นั่งเรียบร้อยพี่น้อง
อ่า โอ้
นั่งเรียบร้อยแล้ว
ล่มกันครับ
รอถวายต้นพี่น้อง ถวายต้นนะคะ อันนี้เพื่อนค่ะเพื่อนมาจากกทม
เดี๋ยวผู้ที่ต่อยอดใจเย็นๆครับใจเย็นๆอ่าได้ต่อแทนต่อยอด
เพื่อนมาจากกทม
บอกมายังเสียงผู้สูงอยู่ที่ เอาเบิร์ยังครับต้นนั้นอ่าถัดยังจากมาสำหรับผู้ที่ต่อยอดนะครับค่อยใจเย็นๆครับเดี๋ยวที่ต่อแทน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ญาติโยมกำลังเตรียม ถวายต้นเงินค่ะเดี๋ยวสิรับนับยอดกันว่าได้ประมาณเท่าไหร่
เอาต่อไปการที่เฮ็ดท่านไอ้ทำพิธีขอขมาครูบาอาจารย์นะครับอ่าแล้วก็ที่ส่ง
ค่ะอันนี้
น้ำครูบาอาจารย์เข้าครับ
พระกันสงฆ์น้ำ พระพุทธรูปดุนดานาค่ะเพิ่นเตรียมให้ญาติโยม น้องจะสงเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ไปรอบพิธี
เอาพร้อมยังครับข้างหลัง ได้ยินเสียงจังซี่เลยบ่พารับศีลครับตั้งนะโมแล้วก็บอกความสบายเลย เอาพร้อมยังครับเงียบจังหน่อยสิพาขอขมาลาโทษครูบาอาจารย์และก็สงน้ำเพิ่นพ่อนะครับเอาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ รัตนะนัตเยปมาเทนะ
สังเกตสังเกต สังเคมา พระรัตนตรัยสังเคมา
สังเคปมาเทนะ
สังเกปมาเทนะ
สัพพังอปราทังขมาทุโนพันเต สังเคปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมาทุโนพันเต สังเคปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมาทุโนพันเต
ก้มลงหมอบลงนะครับ
หมอบลงครับ
สาธ
เอาพ่อเอาอยู่บอกพ่อ
ุ สาธุ
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจัตุเปปมะจิตวาปัจจาโสนปมัจจติโสมังโลกังปภาเสติอาภาพุโตวจันทิมา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ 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 ในบ้านตีของสามเทื่อค่ะพี่น้อง รับบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ บุญด้วยกันจ้า
ครับ ก็ขอกราบนมัสการครับ พระคุณเจ้านะครับ
ขอขออนุญาตได้
ขอกราบสวัสดีนะครับที่เป็นแม่เฮา มาเรา นะครับทุกท่านทุกคนนะครับ เสร็จจากกันพิธี นี้แล้วนะครับครับออกไปเด้อ ไปศาลากลางบ้านเฮานะครับกัน ก็ที่ ให้ผู้ช่วยนะครับไปจัดเตรียมสถานที่ไว้นะครับเอาเวลาจักบ่ายโมง เฮ้ยไม่เสียวสี่โมงแรงเหรอ
ตอนนี้กำลังส่งน้ำพระอาจารย์ลือวัดป่าบ้านเรา
เอา เอาเอาสี่โมงแรงเนาะ ปฏิเน ว่านทำลายวัตถุโบราณนะเอาไปแรกนะครับไปรับกันของสำรวยพร้อมนะครับเด้อ เมื่อนี้นะครับท่านนั้นไปก็ได้ก็คือส่งตัวแทนไปนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญด้วยครับเด้อทุกท่านทุกคนอีพ่ออีแม่เฮานะครับ ว่าไรไปเลยผู้ใหญ่บ้าน แต่กอดคนกับกอดพิษแล้ว
เอาเชิญเด้อครับทุกคนเข้าไป ส่งน้ำกัน นะครับ ในโอกาสเนื่องสงกรานต์ปีนี้นะครับถือว่าเป็น เรื่องที่ดีที่เฮาได้ร่วมอกร่วมใจกันมา แสดง ขอขมาลาโทษครูบาอาจารย์นะครับ ก็จะ ประชาสัมพันธ์ให้เฮาทราบร่วมกันนะครับว่า ได้การ ประชุมชาวบ้านครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้แจ้งไปว่า โรงครัวโรงครัวประจำวัดป่าเฮานี่นะครับหลังเก่าเกิดการชำรุดนะครับโดยด้านหลังคารัว หัวบ่สามารถที่ใช้งานได้เนื่องจากว่าฝนตกมากก็ที่เฮ็ดให้เปียกนะครับระบบไฟก็บ่ดีนะครับได้แจ้งไป ปรากฏว่าในการประชุมครั้งนั้นนะครับ มีคุณวิทยานะครับ กับคุณแม่นุชเสาบุญเพิ่นเป็นรับเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นอาลูซิ่งนะครับมุงหลังคาโรงครัว นะครับคาดว่า ในหลังสงกรานต์นี้เราจะมีการดำเนินการนะครับก็เลยอยากประชาสัมพันธ์ ขออนุโมทนาร่วมบุญกับคุณวิทยา กับคุณแม่นุชเสาบุญที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพ
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สังกะสี